สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า แม็กพามาเบิง หน้า ข้องนี่จะเป็นข้าวเจ้าทั้งหมดจ้ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะข้องข้าวเจ้า ขึ้นฝนกระตกจ้ะพี่น้องจ้า ดำหน้าแล้วฝนตกมาใส่พอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวยายแม็กจะพาไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะก่อนยายแม็กจะพาไปเบิ่งไกลๆเดี๋ยวยายแม็กจะพามาให้ อาหารปลา บรรยากาศช่วงยามมื้อแลงนะคะพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าจ้ะ แดดลมลมตกจ้ะพี่น้องจ้าช่วงนี้อะ เทหัวอาหารปลา เหมือนกับหัวแล้วจ้ะเนาะ เทปุ๊บมาปั๊บเลยจ้ะ เดี๋ยวแม็กให้ดูใกล้ๆ ในความชื่นใจของยายแม็ก เห็นลอยมายายแม็กก็ดีใจดีใจเลยจ้ะ บรรยากาศ เอ้า โอ้ ยายแม็กเอากล้องขึ้นเมื่อกี้นี่ นี่ เห็นไหมคะ สีสมๆมาแล้วจ้ะพี่น้อง ปลาใน สีส้มๆ โอ้ปลาในตัวใหญ่เลยจ้ะ นี่แม่พาไปเบิ่ง หน้าข้าวเจ้าเนาะจ้ะเนาะ ก็มีความรู้สึกชื่นใจจ้ะพี่น้อง เห็นปลาลอยมา ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย ยายแม็กก็อยู่จั่งซี้แหละจ้ะ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดี ข้าวเหนียวนี่ยายแม็กจะรออีกจักประมาณ 15 มื้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไฮ่นี่เอาอยู่นี่ไปสามก็พออยู่จ้ะ กับไฮ่กลาง แต่ไฮ่สุดท้ายยายแม็กสั่งซื้อกล้าไว้แล้ว 200 จ้ะ กล้า 200 บาท เอ้ย 200 มัดจ้ะ นี่ อันนี้ข้าวเจ้าเสร็จเรียบร้อยจ้ะ สามเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ค่ะ ผมยายแม็กมาอยู่พี้ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง เลาะทุ่งจ้ะ เลาะทุ่ง เมื่อวานนี่น้ำบ่มีเลยจ้ะ แถวนี้ เนี่ย แถวนี้น้ำบ่มีจ้ะเมื่อวาน พอดีฝนตกมาเมื่อคืนนี่ ฝนตกมาเมื่อคืนพอดีเลยจ้ะ มีน้ำ ชีวิตชาวนาเนาะจ้ะ พอฝนตกมาก็มีความรู้สึกดีใจ แต่ว่าคันตกมาหลายเกินไปก็บ่ดีใจ <laughs> เสียงเขียดฮ้องจ้า เขียดบักแอ เขียดจะหน้าเนาะ เอาบรรยากาศชีวิตบ้านทุ่งมาฝากนะคะ พี่น้องจ้า นี่ สามแล้วเรียบร้อยจ้ะ ยายแม็กสามแน่เช้าแลง แล้วก็ยายแม็กให้อามาซอยสองมื้อจ้ะ แต่ว่าช่วงอามามันแดด แดดแฮง แต่ว่าสู้แดดคักจ้ะ อาก็ได้ ปีนี้ข้าวงามกว่าทุกปีเลยจ้ะ ตามที่ยายแม็กเบิ่ง หม่องเดิ่นนี่ ซุปีนี่บ่เกิดจ้ะ ข้าวบ่เกิด มีแต่หญ้า ยายแม็กได้มาขุด แต่ว่าปีนี้เนี่ยข้าวเกิด หม่องนี้เกิด บ่ได้สามเลยจ้ะ หม่องนี้บ่ได้สามเลย เอ้า เขียด เขียด เขียดขายาวจ้ะ พามาเบิ่งหม่องสามจ้ะพี่น้อง นี่ก็สามแล้ว ฮอยอาเฮ็ด อาเฮ็ดงามกว่าของยายแม็ก ยายแม็กเฮ็ดบ่ค่อยงามนะจ้ะ <laughs> แถวนี้ยายแม็กเป็นคนเฮ็ดจ้ะ แต่ว่าข้าวก็ตั้งโตดีค่ะพี่น้อง โอ้ ข้าวตั้งโตดีจ้ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งมุมนี้ ยายแม็กมาเฮ็ดไว้ ก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ได้อยู่นะ บรรยากาศทุ่งนา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า เข้ามาชมคลิปยายแม็กเนาะ บ่มีหยังหลายจ้ะ มื้อนี้พาเลาะทุ่งจ้ะ พามาเบิ่งว่าเฮ็ดนาข้าวเจ้า <laughs> แล้วแล้วเลยนะ อยากให้พี่น้องเห็นจ้ะ แต่ส่วนนาข้าวเหนียวเนาะ เนี่ย ยายแม็กก็สั่งซื้อกล้า เพราะว่าอยู่นี่คือสิบ่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่แล้วดอก สั่งซื้อกล้าเอา ก็ต้องรอให้ใหญ่กว่านี้นะจ้ะ รอให้ใหญ่กว่านี้ อีกประมาณบ่เกินเดือนค่ะพี่น้อง บ่เกินเดือนน่าสิแล้วนะคะ ในความตั้งใจของยายแม็กเนาะ ไม่เกิน 1 เดือนน่าจะเสร็จนะคะ คุณผู้ชม ก็มีความรู้สึกว่ามักเฮ็ดนะคะ เฮ็ดนา เฮ็ดแล้วก็มีความสุข ได้กินข้าว ได้แจกพี่แจกน้องจ้ะ เอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่น้องเด้อนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้านยายแม็กนะคะ หลังบ้านยายแม็กจะเป็นทุ่งนาจ้ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่น้องจ้า ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของยายแม็กช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ฝากแหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับยายแม็กแหน่เด้อจ้ะ อันรอบๆก็เป็นบริเวณบ้านเนาะ บ้านตามีกับยายโกนนะคะ ซุมื้อนี้เพิ่นก็มาอยู่ท่งอยู่ท่าหลายๆ ตัวละจ้ะพี่น้อง ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่บ่พลาดกับทุกคลิปเนาะ เดี๋ยวยายแม็กจะพาไปต่อหน้าบ้านจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งบักจันเนาะ ไปเบิ่งบักจันยายแม็กจ้ะ โอ้ เช้ายายแม็กมาเก็บ ยายแม็กบ่ค่อยเห็นหน่วยสุกเลยจ้ะ แล้วยายแม็กสิเอากล้องต่อย <laughs> พี่น้องเห็นบ่จ้ะ ยายแม็กสิเอากล้องต่อย โอ้ ยายแม็กมาเก็บมื้อเช้านี้บ่ค่อยเห็นจ้ะ ความชอบ ความชอบของยายแม็กนะคะ โอ้ย เสียดายเด้ เก็บไปฝากแม่ ได้บ่กี่หน่วยจ้ะ บัดมาเบิ่งยามนี่บักหลายหน่วยเลยที่สุก ยายแม็กสิ จ้ะ กำลังสุกอยู่จ้ะ เริ่มแล้ว เริ่มจะสุกแล้ว จ้าพี่น้องจ้า ยายแม็กไปแล้วจ้า มื้อนี้พามาเลาะ พามาเลาะจ้า บริหารสายตากับสีเขียวๆ <laughs> สีเขียวๆ ของต้นไม้ใบหญ้านะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ค่ะ เจอกันอีกทีคลิปต่อไป คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ